สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery ก็มีสมาชิกหลายๆท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่าแอดมินพอจะมีสูตรสำหรับ สองตัวบนบ้างไหมนะระยะสั้นก็ได้นะครับเพราะว่าจะรีบไปซื้อนะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะก็ เอาแบบ ไวๆนะแอดมินจึงตัดสินใจนะนำสูตรนี้มาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกก่อน นะก็จะเป็นในส่วนของสองตัวบนตรงนะตรงๆเลยนะครับก็เป็นสูตรระยะสั้นนะซึ่งในแถวนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะหลักสิบหลักหน่วยไล่มานะครับแล้วก็จับตัวชนนะครับก็จะเป็นช่องนี้นะแล้วก็อันนี้จะเป็นผลรางวัลนะครับซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นสองตัวบนตรงๆนะครับระยะสั้น อ่ะมาดูกันนะครับ ทบทวนกันสักนิดนึงว่าสถิติของเขาเนี่ยก็เริ่มเดินมาแต่งวดที่ออก แปด เจ็ด สาม เราหาเฉพาะนะสองตัวบนตรงอย่างเดียวนะครับ ในช่องนี้นะครับสูตรหลักสิบได้เจ็ดและแปดนะหลักหน่วยก็คือเลขสามนะเมื่อประกบคู่กันแล้วก็จะเป็นเจ็ด สาม แปด สาม สองตัวเลขเองนะสองคู่ชุดเองนะครับออกที่แปด เจ็ด สามนะก็จะเป็นตัวนี้ที่เข้ามานะครับก็คือเจ็ด สามตัวนี้ นะ ก็เข้ามาตำแหน่งของสิบหน่วยตรงๆก็ถือว่าถูกต้องนะครับทีนี้งวดใหม่ก็คำนวณได้เก้า ศูนย์สำหรับหลักสิบและหลักหน่วยตัวเดียวก็คือเลขเจ็ดนะ ประกบคู่กันนะครับก็จะเป็นเก้า เจ็ดตรงนี้นะ แล้วก็ศูนย์ เจ็ดตรงนี้นะผลของกองสลากนะครับก็ประกาศก็คือเก้า ศูนย์ เจ็ดนะตรงนี้นะครับ ดูไปก่อนนะดูไปก่อน ถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับก็ถูกต้องนะ งวดต่อมานะคำนวณหลักสิบได้ศูนย์และหนึ่งนะ หลักหน่วยตัวเดียวได้เลขหกเพราะนั้นก็จะเป็นศูนย์ หก แล้วก็หนึ่ง หกผลของกองสลากก็ประกาศเก้า ศูนย์ หกนะก็จะเป็นตัวนี้ นะก็มาตำแหน่งสิบหน่วยตรงนะ ก็ถือว่าถูกต้องแล้วก็งวดล่าสุดนะ คำนวณหลักสิบได้ศูนย์และหนึ่งนะแล้วก็หลักหน่วยได้เลขเก้าตัวเดียวก็จะเป็นศูนย์ เก้าแล้วก็หนึ่ง เก้านำมาใส่ตรงนี้ศูนย์ เก้าแล้วก็หนึ่ง เก้าออกที่ศูนย์ หนึ่ง เก้านะก็จะเป็นตัวนี้ ก็ถูกต้องนะครับ ทีนี้นะสูตรและวิธีการคิดนะทั้งหมดที่เดินระยะมา ก็จะเป็นเจ็ดสามเป็นงวดที่หนึ่งตรงๆเลยนะครับ ศูนย์เจ็ดงวดที่สองนะศูนย์หกงวดที่สามแล้วก็หนึ่งเก้านี่จะเป็นงวดที่สี่แล้วก็งวดประจำวันที่ สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้น จะได้ตัวเลขนะ สองคู่ชุดนี้จะไปตรงกับกองสลากที่ประกาศหรือไม่อันนี้ก็น่าลุ้นนะครับทีนี้ เดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้วนะครับไปดูเรื่องสูตรนะแล้วก็วิธีการคำนวณกันนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็มาในส่วนของวิธีของการคำนวณสองตัวบนตรงนะทีนี้แอดมินก็จะเริ่มนะตั้งแต่งวดที่ออกนะ เจ็ดสามเลยนะครับเพราะนั้น ก่อนที่เป็นเจ็ดสามก็ต้องย้อนไปหนึ่งงวดถูกต้องไหมครับเพราะนั้นสูตรเราใช้ในส่วนของรางวัลที่หนึ่งนะครับ ใช้ในส่วนของนะสองตัวล่างนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง นะสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับทีนี้เราลองพิจารณาแล้วก็ลองคำนวณดูนะครับ ว่าจะมาจริงๆหรือไม่ดูสถิติที่เขาเดินมานะครับ สูตรหลักสิบนะครับเราจะใช้ในส่วนของ ตัวนี้ ร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขหก นะ บวกหนึ่งคงที่ง่ายๆนะครับหกบวกหนึ่งเท่ากับเลขอะไรครับเลขเจ็ดนะแล้วท่านสมาชิกก็บวกหนึ่งคงที่ก็จะเป็นเลขแปดแบบนี้นะ ส่วนหลักหน่วยนะครับเราจะใช้ในส่วนของนะขออนุญาตเปลี่ยนปากกานะครับ ก็คือ หลักหน่วยล่าง และ นะ ร้อยครั้งที่สามนะครับบวกกันนะ ก็จะเป็นในส่วนของห้า บวกเจ็ดนะครับแล้วก็ท่านสมาชิกอย่าลืมนะครับบวกหนึ่งคงที่เท่ากับนะ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองเอาแต่หน่วยก็คือเลขสองและนำเลขสองบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเลขอะไรครับเป็นเลขสามตรงนี้นะ ก็จะได้ในส่วนของ นะเลขสามซึ่งเป็นหลักหน่วยตัวเดียวนะผลของกองสลากนะครับก็ประกาศเลขก็คือศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สามเพราะนั้นเลขนี้นะครับเจ็ดสาม นะ ก็มาตำแหน่งนี้นะ อันนี้ใส่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าถูกต้องนะครับทีนี้งวดใหม่อ่ะมาดูกันนะครับหลักร้อยหาหลักสิบก็คือใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่งตัวเดียวนะ แปด บวกหนึ่งคงที่ง่ายๆนะครับแปดบวกหนึ่งเป็นเป็นอะไรครับเป็นเลขเก้า แล้วก็ตั้งสมาชิกก็บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเลขอะไรครับสิบเอาแต่หน่วยคือเลขศูนย์ ก็จะได้เก้าและศูนย์ ต่อไปตำแหน่งของหลักหน่วยหาโดยวิธีใช้หลักหน่วยล่างก็คือเลขสาม บวกด้วยร้อยครั้งที่สาม ร้อยครั้งสามก็คือเลขสามนะ ก็จะเป็นสามบวกสามแบบนี้ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับเท่ากับสามบวกสามเป็นหกนะหกบวกหนึ่งก็เป็นเลขเจ็ด นะ ก็จะได้เก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะ ผลของกองสลากก็ประกาศศูนย์แปดเจ็ด เก้าศูนย์เจ็ดเพราะนั้น เลขศูนย์เลขนี้ นะและเลขเจ็ดเลขนี้ ก็เข้ามาศูนย์เจ็ดนะ ก็ถือว่าถูกต้องนะศูนย์เจ็ดตรงนี้นะครับต่อไปนะก็ใช้ในส่วนของ หลักร้อยเหมือนเดิมก็คือเลขเก้า เก้าบวกหนึ่ง เท่ากับเลขสิบเอาตัวหน่วยก็คือเลขศูนย์นะบวกหนึ่งก็เป็นเลขหนึ่งแบบนี้นะครับต่อไปหาหลักหน่วยโดยใช้วิธีใช้หน่วยล่างก็คือเลขเก้าบวกร้อยครั้งที่สามคือเลขหกนะก็เก้าบวกหกบวกหนึ่งคงที่ เก้าบวกหกเป็นสิบห้านะเอาแต่หน่วยคือเลขห้าและนำเลขห้าบวกหนึ่งก็เป็นเลขหกตรงนี้นะครับ ผลของกองสลากก็ประกาศเก้าแปดสี่ เก้าศูนย์หกเราหาเฉพาะสองตัวบนตรงถูกต้องไหมครับ ก็จะเป็นศูนย์หก ตรงนี้ นะศูนย์และหกนะครับก็ถือว่าถูกต้องนะครับต่อไปนะสูตรเหมือนเดิมใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขเก้าตรงนี้ บวกหนึ่งคงที่นะเก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์ บวกหนึ่งก็จะเป็นเลขหนึ่งนะ ต่อไปหาหลักหน่วยก็ใช้ในส่วนของ นะหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่สาม หนึ่งบวกเจ็ดบวกหนึ่งคงที่นะครับหนึ่งบวกเจ็ดก็เป็นแปดนะแปดบวกหนึ่งก็เป็นเลขอะไรครับ เป็นเลขเก้าเพราะนั้น ก็จะได้ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้านั่นเองนะผลของกองสลากก็ประกาศก็คือแปด สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับหนึ่ง เก้าตรงนี้นะหนึ่ง เก้านะครับก็มาตำแหน่งของสิบหน่วยบนตรงนะครับก็ถือว่าถูกต้องนะต่อไปนะงวดแห่งอนาคตก็คืองวดประจำวันที่สิบหกนะครับพฤษภาคมพ.ศ. สองพันห้า ร้อยหกสิบหก จะได้ตัวเลขนะสองคู่ชุดเท่านั้นนะครับ คือเลขอะไรนะอ่ะมาดูสูตรใช้หลัก ร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็คือศูนย์ บวกหนึ่ง เท่ากับเลขหนึ่งนะบวกหนึ่งก็จะเป็นเลขสองนะครับ ทีนี้หลักหน่วยใช้หลักหน่วยล่างนะครับ บวกด้วยร้อยครั้งที่สาม ตรงนี้นะครับห้าบวกสองบวกหนึ่งคงที่เท่ากับห้าบวกสองนะครับ เท่ากับเลขเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นเลขแปด ตรงนี้นะครับ อ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราใช้ในส่วนของร้อยวันที่หนึ่งนะศูนย์บวกหนึ่งคงที่นะศูนย์บวกหนึ่งก็คือหนึ่งนะครับ บวกหนึ่งก็เป็นสองอันนี้จะเป็นหลักสิบ หลักหน่วยก็คือเราใช้หน่วยล่าง คือเลขห้าบวกร้อยครั้งที่สามคือเลขสอง ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ดบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นแปดเพราะนั้นก็จะเป็นในส่วนของหลักหน่วยนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ได้ตัวเลขแล้วก็ไปที่แผงแล้วก็ไปวิเคราะห์กันนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาที่บทสรุปของสองตัวบน ตรงๆระยะสั้นนะครับเมื่อประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็หลักสิบเราได้เลขหนึ่งกับเลขสองนะแล้วก็หลักหน่วยตัวเดียวเราได้เลขแปดเพราะนั้นก็มาจับคู่กันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ หนึ่งแปด ตรงนี้ อีกตัวหนึ่งก็คือ สองแปด จะมาให้เห็นหรือไม่นะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก นะให้บินใส่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเห็นอยู่นะ สิบหก พคหกหก นะครับ เป็นงวดแรกที่เราจะลุ้นในสูตรนี้นะครับ ทีนี้แอดมินก็คิดว่านะครับ ส่วนตัวแล้วนะ ก็มีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวเนี้ย นะ มีความสำคัญเพราะว่าแอดมินได้ทำในส่วนของสูตรวิ่งบนไว้ก็คือได้เลขแปดตัวเดียว ก็จะเป็นเลขแปดที่น่าสนใจนะครับ แต่ส่วนใหญ่เลขแปดนะ จะไม่ค่อยมาที่หลักหน่วยสักเท่าไหร่ เพราะนั้น เป็นไปได้ไหม นะ เป็นไปได้ไหม เลขแปดอาจจะเป็นเลขเจ็ดนะ หรืออาจจะเป็นเลขเก้านะครับ ก็ แอดมินจะใส่ตรงนี้ไว้นะ มันจะเป็นหนึ่งเจ็ดไหม นะครับ นะ สองเจ็ดไหม ตรงนี้นะครับ เผื่อนะครับ หรือจะเป็น หนึ่งเก้าไปแล้ว หรือจะเป็นสองเก้านะ ก็ใส่ไว้แบบนี้ นะ เพราะว่าเลขแปดนะครับ ถ้าจะมาจริงๆ ควรจะไปอยู่ที่หลักร้อยจากการสันนิษฐานของแอดมินเองนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่สูตรนี้ฟ้องว่านะครับ เป็นในส่วนของ หนึ่งแปด และก็สองแปด นะ สองคู่ชุดเท่านั้น แต่นะแอดมินก็จะแนะนำถ้าเป็นสูตรระยะสั้นก็มีความเสี่ยงเพราะนั้น หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนะหนึ่งเก้าสองเก้านะจะมาซ้ำหรือไม่อันนี้ก็ให้ท่านสมาชิกได้พิจารณานะครับสุดท้ายนะครับแอดมินก็หวังว่านะครับข้อมูลดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านสมาชิกนะครับในคลิปหน้าแอดมินก็จะลงในส่วนของชุดสรุปแล้วก็มาคัดในส่วนของสิบบนต่อนะก็ไล่มาเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ